ปุ้มปุ้ยโกรธแล้ว แสงสว่างจงนำทาง
เดินหน้าจู่โจม
แช่แข็งทุกสิ่ง
แสงสว่างจงนำทาง ปุ้มปุ้ยโกรธแล้ว
เดินหน้าจู่โจม
แช่แข็งทุกสิ่ง
แสงสว่างจงนำทาง
เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เดินหน้าจู่โจม
แช่แข็งทุกสิ่ง
จะไม่ปราณีปุ้มปุ้ยโกรธแล้ว แสงสว่างจงนำทาง ปุ้มปุ้ยโกรธแล้วแสงสว่างจง
แช่แข็งทุกสิ่ง
เดินหน้าจู่โจม
นำทาง แสงสว่างจงนำทาง
เดินหน้าจู่โจม
แช่แข็งทุกสิ่ง
ปุ้มปุ้ยโกรธแล้ว แสงสว่างจงนำทาง
เดินหน้าจู่โจม
แสงสว่างจงนำทาง
แช่แข็งทุกสิ่ง
ปุ้มปุ้ยโกรธแล้ว
เดินหน้าจู่โจม
แสงสว่างจงนำทาง
จงแช่แข็งทุกสิ่ง
ปุ้มปุ้ยโกรธแล้ว
เดินหน้าจู่โจม
แสงสว่างจงนำทาง
จงแช่แข็งทุกสิ่ง
ปุ้มปุ้ยโกรธแล้ว
เดินหน้าจู่โจม
เงียบสงบได้สักที